ณ ท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำหนึ่งเดียวในโลก อัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชา พระคู่บ้านคู่เมือง ลงประกอบพิธีดำน้ำตามราชประเพณีเก่าแก่กว่า 400 ปี เชื่อว่าจะอำนวยให้บ้านเมืองร่มเย็นประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ปีนี้มีนายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่งกายชุดเจ้าเมืองโบราณ พร้อมคณะกรมการเมืองทั้ง 4 ได้แก่ฝ่ายเวียง พลตรีฐาวิรัตน์ อย่างน้อย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 ฝ่ายวัง นายกกชัย ฉายรัศมีกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัด ฝ่ายคลัง ว่าที่ร้อยตรีเสกสรร ปานถม ผู้จัดการไฟฟ้าเพชรบูรณ์ และฝ่ายนา ร้อยตำรวจตรีสุขสันต์ พิชัย นายกสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชน ร่วมอัญเชิญองค์พระลงเรือแห่กลางลำน้ำป่าสัก ก่อนเข้าสู่พิธีดำน้ำตามโบราณราชประเพณี จุดเน้นสำคัญของพิธีคือการจัดเตรียมและโยนเครื่องมงคลประกอบด้วย ข้าวต้มมัดลูกโยน กระยาสารท และกล้วยไข่ โดยนางนิตยา สวรรณคร ที่ปรึกษาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือป้าดา เล่าว่าเครื่องมงคลทั้งหมดได้ถูกจัดทำขึ้นโดยชาวบ้าน ร่วมแรงร่วมใจมัดข้าวต้ม ทำขนม และเตรียมกล้วยไข่ ก่อนนำเข้าสู่พิธีอธิษฐานจิต โดยพระเกจิชื่อดังเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นจึงแห่เข้าสู่ขบวนเรือ ร่วมกับพิธีอุ้มพระดำน้ำ การโยนเครื่องมงคลที่มีมาจากอดีตที่ชาวบ้านนำอาหารและขนมไปถวายเป็นพุทธบูชา และหลังเสร็จพิธีจะมีการแบ่งปันกันระหว่างเรือ เมื่อเรือไม่ได้จอดติดกัน การโยนหรือการขว้าง จึงเป็นวิธีการที่สืบทอดมา กลายเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ปีนี้ภายหลังผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะผู้ประกอบพิธีโยนเครื่องมงคลลงสู่ฝูงชน ได้เกิดภาพสะท้อนความศรัทธาอันน่าประทับใจ ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่กางร่มบังแดด ต่างพากันหงายร่ม รับข้าวต้มมัด กระยาสารทและกล้วยที่ผ่านพิธีมงคล ถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่นำกลับไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ประเพณีอุ้มพระดำน้ำเพชรบูรณ์ จึงไม่เพียงเป็นตำนานทางศรัทธาที่สืบทอดยาวนาน หากยังคงแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความศรัทธาและความสามัคคีของชาวเพชรบูรณ์ ที่ร่วมกันสืบสานพิธีกรรม และรักษาเอกลักษณ์ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนี้ไว้อย่างเข้มแข็ง
หลังจากหลวงปู่วีธีรปัญโยวัดป่าสัทธาวนารามที่ลมเก่านะคะ พอท่านทำพิธีอธิษฐานจิตแล้วก็ ท่านผู้ว่า เป็นประธานในพิธี หลังจากนั้นก็เราก็จะเชิญของทั้งหมด พร้อมทั้ง ใบสีรัตนบัลลังก์ซึ่งมีพระรูปหล่อเหมือนของพ่อขุนผาเมือง ไปประดิษฐานไปด้วยนำขบวนไป แล้วหลังจากนั้นก็เรารอเวลาทางสงฆ์ทางวัดโบสถ์ชนะมารอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอดำน้ำเสร็จแล้วก็ เราก็ ขากลับแล้วก็โยนของที่เราเชิญไปในเรือเนี่ยค่ะโยนให้กับแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมพิธีทางน้ำค่ะ ถือเป็น ประเพณีที่สืบเนื่องต่อกันมา แล้วประเพณีของที่นี่ทาง กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม มาขอเก็บงานของเรา แล้วตอนนี้ก็ได้เป็นมรดกแห่งชาติของปี 65 แต่ของเรานี่ทำกันในนามพวกพี่น้องประชาชนนะคะไม่ใช่ภาครัฐบาล ไม่ใช่ภาคหน่วยงานไหน เราได้รับเงินจากน้องๆทุกที่คนนั้น5คนนี้10คนนี้100อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ป้าดาจะเป็นแกนหลักแกนนำให้ทำเพราะว่าเราอยากรักษาประเพณีอันนี้สืบไป คือทุกคนที่มานี่เหมือนปิดทอง หลังพระนะคะแต่เราทุกคนทุกท่านทำแล้วเราก็ ใจมันฟูเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ